ถ้า The Silence of the Lambs คือหนังฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความหวาดผวา ส่งต่อความสั่นประสาทให้ติดตามคุณมาจนถึงทุกวันนี้ เขาบอกเลยว่าหนังที่เลยชวนดูเอามาฝากกันในวันนี้นั้น เทียบกับหนังเรื่องที่ว่ามาได้แบบสมน้ำสมเนื้อเลยทีเดียว ด้วยความเฮี้ยนของหนังที่ทำให้สามารถเปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งบนบ็อกซ์ออฟฟิศของอเมริกาในปีนี้ แถมยังทำรายได้เฉียด แปดร้อย ล้านบาทเข้าไปแล้ว ดีกรีความหลอนกระแสแรงขนาดนี้ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม หนึ่ง สิงหาคมนี้ ไปเผชิญหน้ากับฆาตกรสุดคลั่ง ที่คุณจะต้องอ้อนวอนกับนรกว่า อย่าให้ได้ตกเป็นเหยื่อของมัน ในภาพยนตร์เรื่อง Longlegs ถอดรหัสคลั่งอำมหิต Longlegs เล่าเรื่องราวของลีฮาร์เคอร์ เจ้าหน้าที่ FBI หน้าใหม่ฝีมือดี ที่ถูกมอบหมายให้ไขคดีของฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งที่ชื่อว่า Longlegs ซึ่งในทุกคดีการฆาตกรรมของเขาจะทิ้งอักขระปริศนาเอาไว้ ในขณะที่เธอเริ่มค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้ พร้อมกับสิ่งเร้นลับบางอย่างฮาร์เคอร์ยังได้ค้นพบความเชื่อมโยงอันน่าสะพรึงระหว่างเธอกับฆาตกรไร้ปราณีคนนี้อีกด้วย นอกจากนี้เธอยังต้องแข่งกับเวลาเพื่อที่จะหยุดยั้งมัน ก่อนที่มันจะลงมืออีกครั้งให้ได้
You could have made nice with me, but you didn't. And then that has led to all of this.
นี่ถือเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์สยองขวัญมาแรงแห่งปี ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ และยังเป็นผลงานใหม่จากค่ายหนัง Neon ที่ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้แค่ เจ็ด ปี แต่ก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์มากมาย ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องยอดเยี่ยมแห่งยุค ไม่ว่าจะเป็น Parasite Anatomy of a Fall Triangle of Sadness และผลงาน Horror แห่งยุคอย่าง Longlegs ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้พี่เขาเลือกโปรโมทได้โคตรสั่นประสาท โดยการปล่อยคลิปเสียงฆาตกร พร้อม footage ลึกลับของหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่ง ที่ในคลิปมีรหัสอักษรปริศนาเพื่อให้คนไปตีความกันเอง จนกลายเป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ต สร้างความน่าติดตามให้กับหนังเรื่องนี้มากขึ้นไปอีก และเมื่อได้เห็นรายชื่อทีมงานและนักแสดง ก็ทำเอาเราเนื้อเต้นไปตามๆกัน เพราะเขาได้มือเขียนบทและผู้กำกับมากความสามารถอย่างออสกูดเพอร์กินส์ที่ฝากผลงานระทึกขวัญสยองขวัญอย่าง The Black Coat's Daughter และ Gretel and Hansel เอาไว้ นอกจากนี้ออสกูดเพอร์กินยังเป็นลูกชายแท้ๆของแอนโทนีเพอร์กินผู้รับบทฆาตกรโรคจิตในตำนาน จากภาพยนตร์คลาสสิกตลอดกาลในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ อย่างไซโคอีกด้วย ว่ากันว่าหนังเรื่องนี้ออสกูดได้นำเอาเหตุการณ์ในวัยเด็กกับพ่อของเขามาเชื่อมโยงกับตัวภาพยนตร์ เรียกได้ว่าเป็นความสยองที่ส่งต่อกันทาง ดี เอ็น เอ เลยทีเดียว ด้านนักแสดงเราจะได้เห็น MaikaMonroe นักแสดงสาวเจ้าของฉายา Scream Queen ยุคใหม่ ที่เคยมีผลงานเลื่องชื่ออย่าง It Follows ในครั้งนี้เธอจะกลับมารับบทลีฮาร์เคอร์ FBI สาวที่ต้องตามล่าฆาตกรต่อเนื่อง และนักแสดงยอดฝีมือตัวพ่ออย่าง NicolasCage ที่พลิกมารับบทฆาตกรสุดวิปลาส งานนี้ MaikaMonroe คอนเฟิร์มเองเลยว่าทุกการปรากฏตัวของ NicolasCage ทำเอาเธอหายใจไม่ทั่วท้อง แถมหัวใจยังเต้นแรงแบบขีดสุด เพียงแค่ได้จ้องตากับเขาเท่านั้น จากที่ดูใน trailer ก็รู้สึกได้เลยว่าไมก้าไม่ได้พูดกันจริงแต่อย่างใด เพราะบรรยากาศในเรื่องมันดูไม่น่าไว้ใจแบบสุดๆ แค่ดูก็รู้สึกเสียวสันหลัง เหมือนมีใครมาจับจ้องอยู่ตลอดเวลา อีกอย่างใน trailer ตอนนี้เราจะยังไม่เห็นหน้าตาของเคชเลยว่าฆาตกรที่เขารับบทมีหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งนั่นยิ่งกระตุ้นให้เราอยากดูหนังเรื่องนี้มากขึ้นไปอีก ถ้าแค่ดูตัวอย่างเรียกน้ำย่อย ยังทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยได้ขนาดนี้คอหนังสยองขวัญต้องเตรียมไปพิสูจน์ความน่ากลัว พร้อมกับไขรหัสสุดคลั่งในภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Longlegs ถอดรหัสคลั่งอำมหิต หนึ่ง สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะ ก่อนจากกันไป ถ้าไม่อยากพลาดเวลารายการเราลงคลิป อยากจะขอฝากทุกคน กดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ ให้เพื่อนๆ ได้มาร่วมถอดรหัสปริศนาไปด้วยกัน แล้วรายการเลยชวนดู จะหาหนังมาชวนดูแบบนี้ทุกอาทิตย์แน่นอน รอติดตามกันได้เลย
You can at your door.